สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาทำนายดวงนักษัตรปีมะเมีย ของเดือนสิงหาคม 2567 นะคะ ไพ่เปิดไว้แล้วนะคะ มาดูเรื่องการงานก่อนนะคะ เรื่องการงาน การงานเดือนนี้เป็นการงานที่ เรียกได้ว่า ทำให้ใจฟูได้นะคะ เพราะว่า เพิ่งเดินออกมาจากความเสียใจ ความน้อยใจ เดือนนี้เป็นเดือนที่เราได้รับความยุติธรรม ได้งานที่ถูกใจเรา ทั้งการงานและการเงินนะคะ ถือว่าดี นะคะ มาเพิ่มเติมเรื่องการงานหน่อยดีกว่าค่ะ โอเค การงานคือดี ค่ะ ดีมากค่ะ การงาน ดีมาก ก่อนจะดีในได้อย่างเดือนนี้ เราเสียใจมาก่อนนะคะ เราผิดหวังมาก่อน ก่อนเราจะได้ งานที่ถูกใจแบบนี้ มันเป็นการที่เราได้รับความยุติธรรม สมความสามารถ สมความพยายามของเรานะคะ เดือนนี้การงานเป็นอะไรที่ ดีมากค่ะ อันนี้ท่านที่ทำงานประจำนะคะ ส่วนท่านที่เป็นนายตัวเอง เป็นเจ้าของกิจการ ก็ไม่แพ้เช่นกันค่ะ การงานดีเหมือนกัน ซึ่ง ท่านที่ทำงานเป็นนายตัวเอง เดือนนี้ ลูกค้าเยอะ เยอะแบบ ทันตาเห็น เยอะแบบ ตกใจนิดนึง เป็นสิ่งที่ เราสมควรจะได้เรื่องการงาน เพราะว่าเรารู้สึกว่าตัวเรา ที่ผ่านมามีความพยายามมุมานะ นะคะ เราตั้งใจ เราก็ควรจะได้ เรามีความสามารถ เราพยายาม ใดๆก็คือการงานเดือนนี้เป็นที่พอใจของเรานะคะ เป็นที่พอใจของเรา ไม่ว่าเป็น นายตัวเองหรือเป็นพนักงานประจำ ไพ่บ่งบอกถึงว่ามีคนที่เขา อิจฉาเรา คอยจะ กลั่นแกล้งเรา ดูแล้วเขาน่าจะเป็นผู้ ประเภท ฉวยโอกาสนะคะ เหมือนมีคน ไม่พอใจเราอะเหมือนอิจฉา ใช้คำว่าอิจฉาค่ะ เพราะว่าการงานของเราค่อนข้างที่จะดี ถ้าท่านใดที่ ทำงานประจำ เดือนนี้จะเป็นเดือนที่ ออร่าเราขึ้นนะคะ ความสามารถใดๆของเราจะเป็นที่หมายตา จะเป็นที่ชื่นชม ชื่นชอบของผู้ใหญ่หรือหัวหน้า มีการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ เดือนนี้ ซึ่งเป็นผลดีกับตัวเรานะคะ มันเป็นเดือนที่ เราได้มีความสุขสักทีนะคะ เพราะว่า ก่อนสิงหา มันเจอเรื่องที่ทำให้เรา เสียใจหนักมาก รู้สึกว่าเราท้อแท้ ไม่มีกำลังใจ แต่เดือนนี้จะตาลปัตรนะคะ เดือนนี้เราจะรู้สึกได้ว่าตัวเองอะเก่ง ตัวเอง ได้รับการยอมรับ ในเรื่องการงานนะคะ เดือนนี้ค่อนข้างจะเป็นเดือนที่เราค่อนข้างมีไฟอะค่ะ เราอยากจะลุยกับการงาน ไม่ว่าปัญหาอุปสรรคอะไรเข้ามา ก็พร้อมสู้อะค่ะ ไม่ท้อแท้เหมือนที่ผ่านมา แต่ไพ่ขึ้นนะคะว่ามันมีคนที่อาจจะอายุงานเยอะกว่า หรือคนที่เขา มีอำนาจมากกว่าเรา ก็ยังจะจับคอยจ้องจะเล่นงานเราอยู่นะคะ ถ้าดูจากไพ่แล้ว แต่ก็ทำอะไรเราไม่ได้ในเดือนนี้ เดือนนี้เราแกร่งค่ะ เขาเป็นได้แค่จ้องแล้วก็เป็นได้แค่อิจฉานะคะ ไม่วายคนที่ทำมาค้าขายก็เหมือนกันนะคะ มีคนคอยจับจ้องอิจฉาริษยา รอจังหวะจะมาเล่นงานเรานะคะ การงานคือดีอะไม่รู้จะพูดยังไง กว่าจะดีมาได้แบบนี้คือ เรา เสียใจทุกอกทุกใจมาเยอะนะคะ เราผ่านความเสียใจความช้ำใจต่างๆนานามาก่อนนะคะ เดือนนี้เป็นเดือนที่แบบ ว้าว เรียกว่าดีนะคะ มาดูเรื่องการเงินกันดีกว่าค่ะ คนที่เขาอิจฉาเรา คนที่เขาจับ จ้องแต่จะเล่นงานเราก็ให้เขาจ้องไปค่ะ เป็นได้แค่จ้องนะคะ อันนี้จะมีผลกับ โดยเฉพาะท่านที่ทำมาค้าขาย เป็นนายตัวเองกิจการตัวเองเนี่ย จะเด่นชัดมากเลยนะว่ามีคนอิจฉาเรา อาจจะเห็นเราค้าขายดีลูกค้าเยอะก็เป็นได้นะคะ มาดูเรื่องการเงินกันดีกว่าค่ะ โอเค เรื่องการเงิน เรื่องการเงินท่านที่ จะขยายกิจการหรือกำลัง ทำธุรกิจค้าขายช่วงนี้อาจจะต้อง ใช้เงินในการไป ขยายกิจการของตัวเองนะคะ อาจจะต้อง แพลนเงินดีๆ อาจจะต้องใช้เงินแต่ว่าใช้ไปกับการลงทุน การลงทุน งานใหม่กิจการใหม่สาขาใหม่นะคะ เราจะมีการขยับขยายสาขาหรือทำอะไรเพิ่มเติม ในเดือนนี้นะคะ อาจจะต้องใช้เงินเยอะ อาจจะตึงมือ เพราะว่าต้องใช้หลายที่หลายทาง แต่เอาอยู่ค่ะ เรื่องการเงินเดือนนี้ของเรา อาจจะเสียเงินไปกับการลงทุน ซึ่งมันเป็นเรื่องดีนะคะ เป็นเรื่องดีขยายสาขาต่อยอด อาจจะทำให้เราหมุนเงินไม่ทันบ้างนะคะ เพราะสิ่งที่เราอยากทำอาจจะหลากหลายอย่าง ไม่ใช่การที่เสียเงินไม่พอใช้ เสียเงินหรือไม่พอใช้เพราะว่าเป็นค่าใช้จ่ายทั่วไป แต่เป็นเงินก้อนโตที่เราอาจจะต้องไปลงทุน กับงานนะคะ อย่างที่บอกเพราะว่าเดือนนี้ไพ่ขึ้นมาค่อนข้างชัดเจน หลายๆท่านมีการ เปิดสาขาเพิ่ม เปิดร้านเพิ่ม หรือมีการทำงานเสริมงานจ็อบ ช่วงนี้จะเห็นไพ่บ่อยมากที่ว่ามีการทำงานเสริมงานจ็อบ เกิดขึ้นนะคะ อาจจะเป็นเพราะเศรษฐกิจด้วย หรือบางท่านอาจจะเป็นช่วง โอกาสในวิกฤตนะคะ การเงินเป็นที่พอใจของเรานะคะ เป็นที่แฮปปี้ของเรา บางท่าน ที่ไม่ได้ไปขยายกิจการหรือไม่ได้ไปต่อไปลงทุนอะไรเพิ่มเดือนนี้การเงินเหลือๆค่ะเหลือให้เราไปทำสวยเหลือให้เรา ไปใช้ในส่วนที่เราอยากใช้ นะคะ เดือนนี้ บางท่านอาจจะมี เรียกว่า มีโชคเล็กๆน้อยๆนะคะอาจจะมีโชคเข้ามาในเดือนนี้เรื่องการเงินนะ คอหวยก็ลองเสี่ยงดูได้นะคะในเดือนนี้อาจจะไม่มากมาย ไพ่อาจจะขึ้นมาถ้าไม่ใช่เรื่องหวยเราอาจจะหยิบได้อย่างอื่นๆนะคะ แต่เป็นสิ่งที่เราอยากได้เป็นสิ่งที่เรา ชอบ อาจจะไม่ใช่หวยแต่อาจจะเป็นสิ่งที่เราต้องการหรืออาจจะถูกหวยได้นะคะ มาดูเรื่องความรักกันดีกว่าค่ะ อันนี้ 3 4มาดูท่านที่ โสดสนิทนะคะ โอเคช่วงนี้ ท่านที่โสดอาจเป็นช่วงของการ in love นะคะ อาจจะมีคนเข้ามา เป็นผู้ใหญ่ใจดีนะคะ อาจจะเข้ามาคุยดูสถานะและน่าจะเป็นคนคุยเข้ามาอาจจะ มาช่วยเหลือเรา ทำให้ก่อเกิดความรักได้นะคะ เพราะว่าเดือนนี้มันจะมีคน เข้ามาอยู่แล้วนะคะเพิ่มเติมให้นิดนึงดีกว่า ยังไง ความรักจะเข้ามา แต่ท่านที่เข้ามาเดี๋ยวนะ ที่เข้ามายังไงเอ่ยคนที่จะเข้ามา คนที่จะเข้ามาอาจจะเป็นเจอกันในออนไลน์นะคะท่านที่จะเข้ามาเจอกันในออนไลน์ แต่ดูไพ่แล้วน่าจะไม่ได้เข้ามาแค่คนเดียวนะคะ อาจจะมีเข้ามามากกว่าหนึ่งคน หนึ่งในนั้นจะเป็นคนที่เพิ่งเลิก เพิ่งหย่า อาจจะเป็นประเภท เพิ่งเป็น พ่อม่ายแม่ม่ายมือใหม่นะคะ น่าจะเป็นการจบ น่าจะเพิ่งจบเพิ่งเลิกเพิ่งหย่าเพิ่งเสียใจมาเราอาจจะไปเจอคนแบบนี้ เขาจะดีกับเรานะคะเขาจะมา support คอยช่วยเหลือเรา แล้วก็อาจจะมีคนที่เราเจอในออนไลน์นะคะ คนที่เจอในออนไลน์อาจจะเป็น แนวคุย คุยแล้วก็อาจจะผ่านไปอะค่ะ ช่วงนี้ค่อนข้างที่จะฮอตนะคะ ค่อนข้างที่จะฮอต ปีมะเมียทุนเดิมเป็นคนส่วนมากจะหน้าตาดี เป็นที่หมายปองของผู้พบเห็นอยู่แล้วนะคะ เดือนนี้ความรักถ้าเราเปิดใจก็มีคนเข้ามานะคะ ท่านที่โสด ก็จะมีคนเข้ามานะคะ แต่ว่าต้องดูดีๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าเข้ามาหลายคนเหลือเกิน อาจจะวุ่นวายได้ แต่ว่าแฮปปี้ค่ะ สามารถทำให้เราใจฟูได้ มาท่านที่เป็นแฟน กันนะคะ หรือว่าท่านที่คุยกันนะคะ มาดู ว่าไพ่จะขึ้นมาอย่างไร ท่านที่คุยกัน เป็นแฟนหรือ อาจจะคุยกันอยู่นะคะ โอ้ช่วงนี้ ท่านที่คุยอาจจะยังไม่มีการเลื่อนสถานะใดๆนะคะ เหมือนช่วงนี้เขาอาจจะเฉยเมยไม่ได้ติดต่อเราไม่ได้ใส่ใจเราเท่าที่ควรจะทำให้เรารู้สึกน้อยใจนะคะบางท่านอาจจะมีความรู้สึกว่า หรือจะเลิกดี มีแอบมีความคิดแบบนี้เกิดขึ้นนะคะว่าหรือจะเลิกดีมีความน้อยใจ เขาไม่ใส่ใจเราเลยหรือใส่ใจเราน้อยมากบางทีทำเฉยชาเย็นชาใส่เรานะคะ ความสัมพันธ์ดู มันยังไงอะประมาณนี้นะคะแต่ว่า คู่ คนที่เราคุยด้วยหรือคู่ที่เราคุยด้วย เขาก็อาจจะ support เรื่องอื่นๆเราได้นะคะถึงเขาจะดูเฉยชาดูไม่ใส่ใจเราตอบเราช้าส่งข้อความไปกว่าจะอ่าน ตอบช้าทำให้เราน้อยใจแต่ ถ้าเราต้องการความช่วยเหลือเขาช่วยเหลือเราได้นะคะอาจจะเป็นเรื่องการเงินนะ อาจจะช่วยเหลือเราได้นะคะ มาดูท่านที่มีครอบครัวแล้วนะคะ ท่านที่มีครอบครัวโดยรวมถือว่า happy ดีอยู่นะคะ happy ดีอยู่ ถึงอาจจะมีเรื่องที่ เราต้องเคลียร์กับเขาบ้าง อาจจะมีบางอารมณ์ที่ทำให้เรารู้สึกน้อยใจบ้าง แต่โดยรวมถือว่าดีนะคะ ไปในทิศทางที่ดี การมีปัญหากันคุยกันไม่เข้าใจ อันนี้เป็นเรื่องปกติ ของชีวิตคู่นะคะ รวมๆแล้ว ก็ยังถือว่ารักกันดีอยู่นะคะ อาจจะเป็น อารมณ์ประมาณน้อยใจมากกว่า แต่ไม่ได้มีเรื่องใหญ่โต อาจจะคุยกัน ทะเลาะกันบ้าง แต่ก็คืนดีกันนะคะ ท่านที่เป็นครอบครัวแล้วมันจะประมาณนี้เนาะ จะมาหวานเหมือนตอนจีบกันใหม่ๆ มันอาจจะไม่ใช่นะคะ แต่ไพ่รวมๆแล้วมันเป็นปัญหาทั่วไปอะค่ะ ของสามีภรรยาหรือคู่ชีวิตของเรานะคะ โอเค ดูไพ่แล้วไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะคะ ขอจบการทำนายเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ